อืม
ええ、
เอ
生きてる。けたんだ。
มันคือการค้นพบของข้า
私の居場所を黙って捨てろというのか。
บ้านของข้า และพวกมันก็ให้ข้าทิ้งไป
お待ちを。私は命令に背き、
ข้าปฏิเสธที่จะเชื่อฟัง
最も信じた者を裏切り。やめろ。
และถูกทรยศ โดยคนที่ข้าไว้ใจที่สุด อย่าไม่รู้
ทำไมสิริไม่อ่านเม้นเขา
อื้อหือ
それで終わりか。
แขนแค่ข้างเดียวจะทำอะไรข้าได้ฮะ อืมอืม
ต้องติดตามหรอ
くだらん。
เฮ้ย นี่แน่ โอ๊ยอุ้ยมันมีแขนข้างเดียวแต่มันใช้ฟอสได้อะ
よ。
ไม่ไงเฮ้ยผมแกล้งคนอ่อนแอ
まだ未熟か？
เฮ้ย อืม
今頼む。ジェダイオーダーが私を裏切り、
อืม
これを見せたことを後悔させてやる。
อีกอีก
私の方が上だ。
เฮ้ย โอ้โห
あらん。
ลืมส่งใช่ไหมอุ้ย อืมอืม นี่แน่
二流が。
ไอ้เอ้ยเอ้ย go อืม แผนจะเป็นเกมหลักเหรอ
二度と囚われてたまるか。
ข้าจะไม่ถูกจองจำอีก ที่ด้วนนี่แม่ง เจ้าจะมาขวางข้าอย่างนั้น